สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะมาปวดหัวกระดานหอหงอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้จะเป็นทางด้านของหอหง380นะก็คือจะเป็นชั้นบอสนั่นแหละแล้วก็บอสมีอยู่2ตัวนี่เป็น2ตัวโยริจิคู่นะโยริจิ SSR กับโยริจิเตะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อน จะใช้เป็นเหมือน จะใช้ทีมกับโซเนี่ยเป็นเหมือนเซตกับตอนตีบอส370ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดู ปกติตอนนั้นเราเอาใส่ไว้ไงวะ เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูตำแหน่งตัวก่อน แป๊บหนึ่ง มา โซจัดไว้แล้วแหละ เดี๋ยวดูตำแหน่งก่อน ชินจิบน โอเค ชินจิ บน อ่ะ มา ส่วนโซตัวละครนะ เหมือนกับ370เลย ตัวแรกอิจิโกะล่ม ใส่เป็นโซเซตนี้เลย ต่อไปไอเซนคริสต์มาส อ่ะ โซเซตนี้ แล้วก็ เนลคริสต์มาส โซเซตนี้ กาเทนใส่เป็นเซตนี้ แล้วก็ไฮเนโกะใส่เป็นเซตนี้ แล้วก็ทางด้านของชินจิใส่เป็นเซตนี้ โอเค ประมาณนี้ มาเริ่มกัน มาดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะ สำหรับด่านชั้นปวดหัวนะ ไอ้ด่านพวกเนี้ยปวดหัวทุกรอบอะไม่มีรอบไหนไม่ปวดหัว โอเค มา ปั๊บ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  อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็ชินจิทีหลัง จัดไป ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ไม่ผ่านก็นอกรอบเหมือนเดิม มาตีให้ดูเฉยๆนะ ว่าเป็นการคืบหน้าของแต่ละหอนะ วันนี้ไต่หอชั้นเนี้ยมาไต่หอหงมาประมาณ2ชั้นได้มั้ง โอ้ อันนี้ได้อันติเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราลุ้นเอา ไม่แน่ใจว่ามันจะตีเราตายหรือเปล่า เอาจริงมันเตะเราน่าจะตายนะ ถ้ามันไม่เตะ ถ้ามันไปเตะไฮเนโกะแล้วไฮเนโกะติดบล็อกยังพอว่า แต่ถ้าไม่ติดบล็อกนี่ก็น่าจะตาย โอเคแตก โอ้ย หนักอยู่นะ
早く逃げないと丸坊主になっちゃう。あんたとのお遊びはもうおしまい。
หรือเราควรเอาเนลคริสต์มาสมาไว้ ดี ปั๊บปั๊บ ปกติบอสตัวเดียวก็ปวดหัวอยู่แล้วนะ อันนี้2ตัวนี้ยิ่งแต่ลำบากนะ ขนาด หอเสือไปถึงชั้น400แล้วมันยังไม่เป็นบอส2ตัวนะ อันเนี้ยเอาจริง เลือดมันอาจจะน้อยกว่าบอสตัวเดียว แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น2ตัวเนาะ มันทำ damage ได้2รอบ บวก ulti อีกเผลอๆ turn นึงก็4รอบอย่างเงี้ย ก็น่าจะ หนักหนาเอาเรื่องอยู่นะ มันจะมีอันไหนมาแก้ทางพวกมันไหมเนี่ย โห แล้วดูเตะไม่เข้าเลย แล้วเราแพ้ทางด้วยนะ โอ้ ดูเตะตาย โอเค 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 รู้เรื่อง เดี๋ยวนะ เราจะมีอะไรเอาไปสู้มันวะ ตัวเอาไปแก้ทางมัน จากที่ดูแล้ว เนว แต่ว่าเนวชนะทางด้านของโยริจินี่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาเนวไว้อันนี้แทนดี เดี๋ยวเราขอดูโซของเนวก่อนนะ
無事じゃ安全。安心して。命までは取らないわ。
ใส่เป็นอันนี้กับ เดี๋ยวเราลอง สลับดูแล้วกัน ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ ผมว่าอันนี้น่าจะยากนะ มันน่าจะยากกว่าด่านที่เป็นบอสตัวเดียว เพราะถ้าด่านที่เป็นบอสตัวเดียวเนี่ย เรายังลุ้นแค่บอสตัวเดียวว่ามันจะได้ ulti หรือเปล่า แต่พอเนี่ยมันเป็น2ตัวเนี่ย มันลุ้นค่อนข้างยาก ยากมากๆ จะบอกยากมากก็มากๆ มันมากเกินไปอ่ะ มา
私があなたを守ってみせる。
เอาเนวใส่น่าจะดีกว่า อย่างน้อย ulti ก็ มีโอกาสลด fury จาก soul แล้วก็มีโอกาส stun ด้วยของเนว ulti เนวมีโอกาส stun skill ย่อยมีโอกาส stun โอเค อันนี้นึกภาพชนะไม่ออกเหมือนกันนะ และยิ่งมันมี2ตัวด้วย damage เราตีไม่น่าจะทันนะ
往生際の悪いやつじゃない。
ปั๊บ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 
往生際の悪いやつじゃない。
ถ้ามันติดบล็อกทุกรอบก็ยังพอไหวนะ
往生際の悪いやつじゃない。往生際の悪い。
ผมจะเตะตายเลยป่ะนี่ 4รอบแล้วนะ โอเค อันนี้ แล้วก็อันนี้
ないと丸坊主になっちゃうよ。
ลำบากว่ะ
お遊びはもうおしまい。
ปั๊บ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  แล้วเธอเมื่อกี้มันเพิ่ง ulti ไปมันก็ได้ ulti อ่ะ โอเค เข้าทีละ 200,000 300,000 400,000 โอ้แล้วเลือดแม่งมีเท่าไหร่นี่ อันนี้เข้าทีละล้าน โอ้โหแล้วดู ตีไป โอ้โหแล้วดู ไอ้ <laughs> เหี้ยโดนสวนทีเดียวตาย เกินไป บางทีมันก็เกินไป
この世界には最初から真実の嘘。
เกินไป เกินไป
のお遊び。
เหมือนเดิมนะ ใครมีแนวทางเอามาแปะด้วยนะ <laughs> ใครมีแนวทางผ่านหอนี้นะ มาแปะหน่อยนะ ตียังไงวะเนี่ย
今度は
ทำด่านมาเหมือนกับไม่อยากให้ผู้เล่นผ่านอะ
守って。
ถ้าตัวละครเรา7ดาวทุกตัวยังพอว่านะ stat ตัวละครมันจะได้เยอะขึ้น แล้วก็น่าจะพอแบบทนการโจมตีของพวกมันได้ ดูดิ ตีไม่เข้าเลย โอ้โห นี่ก่อน แล้วกันนี้ โอเค สตัน และไอเซนตีไม่ติดขี้เลย
この世界には最初から真実の
ติดขี้หน่อยก็ดีอ่ะ ดูดิ ขนาดตัวหน้ามันโดนตีปกติด้วยนะ แต่คือแบบเลือดแม่งพอๆกับตัวหลังเลยอะ
今度は私があなたを守ってみせる。
เลือดพอๆกับตัวหลังเลยอะ ก็อย่างว่านะ ตัวหลังอะมันตีแรง แต่ว่ามันบางกว่า ตัวหน้ามันเป็นแท้งอะ มันหนากว่า แต่ก็มันก็ไม่ควรจะหนาขนาดนี้นะ ดูดิ ตีแทบไม่เข้าเลย โอ้โห เตะเป็นตาย เตะเป็นตายเว้ย
この世界には最初から真実の嘘。
อาจจะต้องเปลี่ยนโซใหม่นะ เกือบตาย
往生際の悪いやつじゃ。
โอเค ตายเถอะ โอเค แพ้เถอะ เดี๋ยว แต่จากที่ไปดูจากของเซิร์ฟนอกมา เยอะๆเนี่ย โซบล็อกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กัน โซที่เป็นแบบเนี่ย โซกล้าหาญอ่ะเขาจะไม่ค่อยใช้กัน ที่เขาใช้กันเป็นหลักๆ เขาจะใช้เป็นทางด้านของโซจิตใจนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ อาจจะเพราะว่าอัตราลด damage เนี่ย มันอาจจะดีกว่าความแกร่งบล็อกนะ ก็เห็นส่วนมากเขาจะใช้เป็นอันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองนี้ไป แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน แล้วก็อันนี้ที่จริงผมมีโซอีกอันนึงอะโซกล้าหาญแต่ว่ามันยังไม่สุด มันยังไม่4ดาว เอ้ย มันยังไม่5ดาวนี่ เราสามารถอัพได้เลยปะ ไม่ถึง ห่างกัน3ห่างกัน 3-4% เรา เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเอาไอ้นี่ไปอัพให้มันดีกว่า ผมมี นี่ อันนี้ โซทึงตาของ
往生際の悪いやつじゃな。
เบียร์เด็ก เบียร์เด็ก เบียร์เด็กอยู่ไหนวะ โอเคนี่ แล้วก็เรามีโซที่เราไม่ได้ใช้อยู่อ่ะ โซนี้เอาใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวไปบวกโซนั้นให้ เพราะโซตึงตานั้นไม่น่าจะได้ใช้นะ ได้ปะเนี่ย โอเคได้อยู่ โอเค ส่วนอันที่เหลือ ไปอัพอะไรได้ มีให้อัพปะเนี่ย โอเคไม่มี เดี๋ยวค่อยไปอัพอันอื่น อ่ะ เดี๋ยวใส่เป็นอันนี้แทนนะ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยสุ่มรูนแล้วกัน ตอนแรกอาจจะสุ่มรูนลืมนะต้นคลิป โอเคมา เดี๋ยวลองอีกสัก 1-2 รอบแล้วกันนะ เอาจริงยังไงเนี่ยมันอยู่ที่ดวงนะ มันอยู่ที่ดวง แล้วก็อย่างว่านะ ตัวละครเราเนี่ยดาวอาจจะไม่เต็มนะ ถ้าแบบดาวเต็มเหมือนของเซิร์ฟนอกที่เขาแบบเล่นๆกันอ่ะ มันอาจจะ ไปได้ไกลนะ มันอาจจะยืนได้นานกว่า แต่ว่าเนี่ยของผมก็คือแบบเนี่ย อย่างไฮเนโกะเนี่ย 4 ดาวอย่างเงี้ย คือแบบ ยังดอยมาก ยังดอยยังดอยมากอะ มา อันนี้อิจิโกะล่มไปก่อน แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ เอาจริงอ่ะ ตอนเห็นอ่ะ ก็พอนึกออกแล้วแหละว่า มันน่าจะไม่ผ่านนะ แต่ว่าก็เอามาให้ดู เอามาเล่นให้ดูนะว่า เรามาถึงอันนี้แล้ว แล้วก็ นะ มาหาแนวนะ หาแนวเผื่อมีใครผ่านแล้วนะ ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์ได้ เอาจริงด่านมันเถื่อนเกินอ่ะ ไอ้ขนาดแค่บอสตัวเดียวยังเก่งแบบเก่งลำบากมาก อันนี้เป็น2ตัวนี้ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ โอเคมาถึงปุ๊บมึงเตะอิจิโกะกูเลย อ้าวแตกครับ โอเคเอาใหม่ก็ได้ อิจิโกะมันจะตายง่ายเกินมาถึง มา หรือเราเปลี่ยนโซไอเซน เอ้ยแต่ว่า ไอเซนคิดถ้าใส่โซไอเซนแล้วก็ตอนที่ stack เต็มๆเนี่ย
最初から
ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าตอนแบบ stack เต็ม 20 stack อะ ตี skill ย่อยทีนึงมันก็น่าจะได้ ulti ต่อละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ต้อง stack เต็ม ปั๊บปั๊บ แต่ตอนนี้คิดอยู่ว่า ไอเซนใส่โซอิชิดะจะ work หรือเปล่า ที่ทำให้ตี skill ย่อยหรือตีปกตินี่แหละแรงขึ้นนะ โอ้โห แม่งตีทีเดียวตายหมดเลยเว้ย จะใส่เป็นตัวหน้าแท้ง3ตัวก็ยังไงอยู่นะ
この世界には最初から真実も嘘も。
ตีเข้าไป
往生際の悪いやつじゃ。
โอ้โหตายเลย ทีเดียว โอ้โหเอาอะไรไปยืนไหววะเนี่ย
早く逃げないと丸坊主になってるわよ。今度は私があなたを守ってみせる。ランサドール・フェ
ลองดูแล้วกัน เอาจริงไม่ไหวอะดูจากสภาพแล้วมัน ด่านแม่งเถื่อนเกิน เถื่อนไม่รู้จะเถื่อนยังไงนะ ดูดิ แนวหน้าเราบางอย่างกับขี้เลย <laughs> โอเคอันนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันดูเหมือนว่า ทุลังไปยังไงมันก็ไม่ผ่านนะก็ใครมีแนวทางนะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแปะลิงก์ คลิปได้นะสำหรับ YouTube หรือพวกนี้นะหรือว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นแล้วผ่านนะก็ทักเฟซมาแล้วกันนะทักเฟซแล้วก็ส่งคลิปส่งแนวทางส่งตัวละครมาก็ได้นะโอเคมาเดี๋ยวมาดูอัปเดตกิจกรรมนิดนึงนะเอาจริงมันน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่านั่นแหละอ่ะมาอัปเดตวันนี้แล้วกันไหนๆมันก็มีเวลาเหลือละก็หลังจากหมดตู้กิจกรรมอาวุธ กระเทนกับ ไอเซนไปนะอันนี้จะเป็นกิจกรรมตีอารีนาวันละ10รอบก็จะได้เหรียญนะก็ของแรกก็มีประมาณนี้ ก็ หลักๆมันจะมีแค่2บรรทัดบนเนี่ยที่เปลี่ยนนะส่วนอันที่เหลือเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมอาจจะมีอันเนี้ยอ่ะ3อันเนี้ย อันนี้ก็เปลี่ยนอ่ะประมาณนี้หลักๆเลยก็ถ้าใครไม่อยากได้ของไม่อยากได้เศษนะเศษเนี้ยหาได้สบายอยู่ละถ้าใครไม่อยากได้ของนะก็แลกเศษแดงไว้ ยามฉุกเฉินไว้ทำตัวละครน่าจะดีกว่านะประมาณนี้แล้วก็พวกกิจกรรมเติมต่างๆนะก็นี่ประมาณนี้ แล้วก็นี่กิจกรรมชิงแชมป์โลกนะก็น่าจะมาคืนนี้แล้วตอนเที่ยงคืนนี่ก็เตรียมไว้เลยนะของเยอะแยะนี่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มรูนกันเถอะ ใช้เป็นเทคนิคเดิมนะตัวละคร3ตัวของผมที่มีรูนแดงครบแล้วนะอันเนี้ยไม่ชัวร์นะว่ามันต้องใส่รูนแดงหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องใส่นะแต่ว่าอันนี้ผมไอ้3ตัวเนี้ยผมใส่ไว้อยู่แล้วนะก็เลยเอามาอันที่เราต้องการก็คือจะเป็นทางด้านของงินกับโยริจิงินนี่น่าจะขาด 1-2 2 เม็ดก็น่าจะครบส่วนโยริจิเนี่ยขาด6เม็ดเลยจะเอาโยริจิมาด้วยเพราะยังไงตัวอื่นมันก็ครบแล้วก็ถือว่าเอามาเก็บไว้เยอะๆแล้วกันไป ปั๊บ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  ของงินได้ปะให้มันครบๆไปก่อน จำไม่ได้ว่าขาด1หรือ2เม็ดนะงิน ไม่มาเลย โยริจิมา1ขอสัก3เม็ดไป เฮ้ย <laughs> รู้สึกมันเกลือๆไว้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อย่าบอกนะว่าจะได้เม็ดเดียว ขออีกเม็ดนึง โยริจิมาอีกอันนึง แล้วสรุปว่างินกูไม่ได้เงียบเลย งิน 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 โอ้โห โอเคมา 5สุดท้าย 4 แล้วก็อันสุดท้ายเข้าไป 5 ปั๊บเกลือครับ สรุปแล้วคือได้มาโยริจิมา2เม็ด กล่องแดงน่าจะมีอยู่หลายกล่องอยู่นะ มี9กล่องอะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้ใช้นะ กล่องแดงขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อในอนาคตมันจะมีตัวใหม่ๆมานะ อันนี้แรกๆไป ไม่ได้ใช้หรอก อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันอื่นน่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปวันนี้นะ ก็ไต่แป๊บนึงนะ ไต่แค่10กว่านาทีแล้วที่เหลือก็เป็นกิจกรรมแล้วกัน โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวจะแปะคลิปทางซ้ายเพจคลิปทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม